สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Vcos Because We Can Do รายการของเราในวันนี้นะครับ
Because we can do
เราก็มาถ่ายกันนอกสถานที่มาที่ ผู้อุปการะคุณดั้งเดิมของเรานะครับ ที่ Alice sleepingforest นั่นเองครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรก็ไป เจอกับพี่ Alice กันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การทำลายลงบนพื้นผ้านะคะ คือการ
ทำลายแล้วชุดไม่เสียเหรอครับ
โอ้กำลังจะเล่นเลย
ขึ้นอยู่กับวิธีการทำของแต่ละคนค่ะ จะเสียไม่เสียอันนี้เราต้องมาลองทำดูนะคะ
อ๋อ
ก็คือเราจะลองมาเรียนรู้เทคนิคการใช้ปากกาเพ้นผ้า ปากกาเพ้นผ้าจะต่างจากปากกาเมจิกทั่วไปค่ะ นี่คือปากกาเมจิกทั่วไป ปากกาเมจิกทั่วไปต่อให้สีเยอะแค่ไหน แต่มันไม่กันน้ำ ไม่กันน้ำคือไม่มีประโยชน์ค่ะ นี่ เราจะมา test กัน อันนี้คือผ้าสีขาว อันนี้จะเป็นหมึกกันน้ำ หัวมันจะเขียนยากนิดนึงนะคะ เพราะหัวมันเหมือนเป็นกึ่งสักหลาดนิดนึง
บางทีก็เป็นรัชสมัยแทนใช่ไหมครับ
นั่นประมาณนั้นนะคะ
เฮ้ย
นี่ก็เป็นเขียนผ้าเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะ test ด้วยการที่หย่อนมันไว้ในถังน้ำนี้ แล้วเดี๋ยวใกล้ๆจบคลิปเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าผ้าผืนนี้เนาะ
งงไปแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ตัวปากกาเพ้นผ้ามันจะมีสีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วร้านก็จะใช้เงินกับทองเป็นหลัก มันจะมีหลายขนาด ส่วนขนาดเราก็จะดูที่ตรงนี้ เห็นไหมนี่ นี่ค่ะ นี่ขนาด อันนี้เป็น 2.0 มิล อันนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ เป็น 1.0 มิลจริงๆแล้วก็คือมีเล็กกว่านี้
กล้องนี้พี่กล้องนี้
มีใหญ่กว่านี้ แล้วก็มีหัวตัดหัวกลม อันนี้สีขาว Uni เนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ไปนานๆแล้ว ตัวน้ำมันจะแยกส่วนกับตัวหมึกไวมาก แล้วมันจะทำให้เวลาที่เขียนออกมา ตัวน้ำมันมันจะออกมาเยอะกว่าปกติ แล้วก็จะทำให้ผ้าเรามีปัญหาได้ค่ะ ก็คือทำให้ผ้าเสียได้เหมือนกัน ต้องระวัง ถ้าจริงๆแล้วในหัวแบบนี้ พี่แนะนำใช้ซากุระไปเลยดีกว่า ทัดเพนเลยดีกว่า เพราะว่าหัวมันจะเหมือนกันเลยค่ะ ซากุระเนี่ยจะมีรุ่นนี้ ทัดเพนแบบเนี้ยจะมี3สี คือสีเงิน สีทอง แล้วก็สี copper copper คือเป็นสีทองแดง แล้วก็จะมีเป็นรุ่น paint แบบนี้ แบบนี้ก็จะมีหลายขนาด แล้วก็จะมีหลายสี สีก็ดูจากตรงนี้ ตรงรอบขอบว่าเป็นสีอะไร แบบอันนี้เป็นสีชมพูอมแดง สีก็ไม่ตรงเป๊ะ 100% ค่ะ แต่ว่ามันมีแค่อย่างละเฉดสีเอง เขียวก็คือเขียว แดงก็คือแดง เหลืองก็คือเหลืองเลย ส่วนใหญ่ก็คือจะใช้ มันจะกดอย่างนี้ค่ะ กดค้าง ในการใช้ครั้งแรกคือจะให้กดค้างเพื่อที่ว่าตัวหัวเนี่ยจะได้ทิ่มเข้าไปรับน้ำหมึกข้างในมา แล้วถ้าเกิดว่าเขียนไม่ติดให้สะบัด ถ้าสังเกตง่ายๆถ้าหมึกหมดคือมันจะดูโล่งๆเวลาที่ขยับเสียงมันจะเร็วมากอันนี้จะยังไม่เร็วมากยังมีหมึกอยู่นิดนึง
ปากกาพวกนี้เขาเปิดฝามาตอนแรกครับตัวสักหลาดมันจะเป็นสีขาวๆเลยก็คือยังไม่มีน้ำหมึกแล้วก็พอเรากดน้ำหมึกมันจะค่อยๆไหล
ไหลออกมาทีนี้ต้องระวังนิดนึงเวลากดบางคนกดแล้วมันยังไม่ไหลออกมาก็กดซ้ำๆซ้ำๆคราวนี้นองเลยค่ะก็คือกดแล้วรอมันนิดนึงกดแล้วลองเขย่าดู เขย่าแล้วออกไหมเขย่าแล้วไม่ออกกดอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ตอนกดครับแนะนำว่าให้ไปกดบนวัสดุอื่นอย่ามากดบนผ้าที่ทำเพราะว่ากดบนผ้าที่ทำบางทีเนี่ยไปกดย้ำๆมันแล้วพุช พัง
นี่ค่ะมันจะมี หัวเล็กแบบนี้ด้วยทัดเพนสีขาวหัว 0.7 แล้วตัวนี้ตันง่ายมากค่ะงานหนึ่งแท่งหนึ่งโดยประมาณพอด้วยความที่หมึกเป็นน้ำมันแล้วหัวมันจะตันง่ายเพราะว่าหัวมันเป็นหัวเล็กส่วนใหญ่มันจะตันที่ตรงนี้ คือเวลาใช้ต้องระวังค่ะถ้าเกิดมีหมึกกองก็คือเตรียมทิ้งได้เลย ขั้นตอนในการเพ้นท์เราอาจจะใช้ดินสอเขียนผ้ามาสร้างลายก่อนดินสอเขียนผ้าพวกนี้ จะมีหลายประเภทจะมีดินสอธรรมดากับดินสอที่เป็นเมจิกส่วนใหญ่ก็คือถ้าโดนเตารีดก็คือโดนความร้อนเนี่ยส่วนใหญ่จะละลายแล้วหรือไม่ก็ละลายตอนที่อยู่บนน้ำจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็มาสร้างลายก่อน อันนี้คือที่สร้างลายเตรียมไว้แล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองมาใช้ปากกาเพ้นลงบนลายกัน นี่จะเป็นในส่วนของสีเงินนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูสีทองกัน ถ้าเราเพ้นตามลายผ้าค่ะมันจะเพ้นง่ายกว่าถ้าเกิดว่าเพ้นย้อนหรือเพ้นสวนผ้าเนี่ยบางทีมันจะเพ้นยากหน่อยเพราะว่าตัวผ้ามันมี texture อันนี้เราก็ต้องระวังเหมือนกันวางลายผ้าดีๆค่ะ
ผ้าบางตัวที่มันมีลายมี texture หนาๆครับ เพ้นลงไปบางทีเป็นขั้นๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวผ้าด้วยว่าคุณสมบัติหรือลักษณะของผ้าเป็นยังไง
อย่างคล้ายๆแบบผ้ายีนเนี่ยครับมันหายาก
จริงๆถ้าเราอยากให้มันมีมิติเราอาจจะเอาสีอะคริลิกมาใช้ผสมได้ แล้วก็ จากที่เราค้างไว้ในตอนแรกที่ว่า คุณสมบัติ ของมันที่กันน้ำต่างกันยังไงเดี๋ยวเราจะลองมาดูผลกันค่ะว่าตอนนี้สภาพของสีที่แช่อยู่ในน้ำเป็นยังไงบ้าง
โอ้
อันนี้คือตอนเทสอะพี่ไม่ได้ใช้เตารีดรีดก่อนนะคะ แต่ว่าก็อย่างที่เห็นค่ะ ก็คือสีชมพู เลือน สี ม่วงตอนแรกตกจนกลายเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็สีเงินกับสีทองยังอยู่ดีปกติ แล้วก็ในคลิปต่อๆไปเราก็จะสอนวิธีการทำลายบนชุดในรูปแบบต่างๆ ถ้ายังไงอย่าลืมติดตามชมนะคะ ก็จะมีการทำสเตนซิล การที่เราใช้ตัวปั๊มกับหมึกปั๊มปั๊มลงไปบนชุดเลย สำหรับชุดที่ต้องการลายเดิมๆซ้ำๆจะเหมาะกับการปั๊มมาก อย่าลืมติดตามชมนะคะ